ความประทับใจหัวหินเนี่ยมีอยู่ตั้งแต่เด็กๆนะฮะทางคุณพ่อคุณแม่ก็มาฮันนีมูนที่หัวหิน มันเป็นที่ที่คลาสสิกสำหรับเมืองไทย แล้วก็เลย อยากจะทำที่นี่ พอดีได้รู้จักกับหม่อมหลวงตรีทศยุทธเทวกุล ซึ่งท่านเป็นสถาปนิกมือชั้นหนึ่งของเมืองไทย ท่านก็กรุณา ออกแบบให้มีสระว่ายน้ำถึง สิบสอง เท่าของสระโอลิมปิกเป็น free form เลื้อยไปเลื้อยมาในโครงการเนี่ย แล้วก็ที่เด่นชัดอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้มีพื้นที่สีเขียวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ
โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากทีเดียว เพราะว่าพื้นที่ขนาด แปดสิบ ไร่อยู่ติดทะเล อยู่บนหาดที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของหัวหิน ทำยังไงเราจะวาง product ที่เหมาะสมกับตลาด เหมาะสมกับกลุ่มคน เหมาะสมกับความเป็นตำนานของที่นี่ เราใช้เวลาคิดกว่าหนึ่งปีนะฮะ เราต้องคิดละเอียดลงไปว่าหนึ่งเนี่ย infrastructure หรือว่าสาธารณูปโภคพื้นฐานขนาดใหญ่ขนาดนี้ทำยังไงมันจะดูไม่แข็ง ดูน่าอยู่ ดูเป็นกันเอง เราคิดกันหลายตลบ ประสานงานกับวิศวกร วิศวกรงานระบบ เช่นเราแบ่งกรุ๊ปของสระออกเป็นโซนต่างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการบำรุงรักษาปิดสระระบบที่ไม่ใหญ่เกินไป แต่ถึงกระนั้นโครงการเราก็เป็นโครงการเดียวในเมืองไทยที่มีการลงทุน infra ในลักษณะนี้ ถึงเกือบ หกร้อย ล้านบาททีเดียว
ผมคิดว่าจุดขายที่มีนัยสำคัญมากสำหรับเราที่ต่างจากคนอื่นคือว่าสาธารณูปโภคที่เพียบพร้อม แล้วก็พื้นที่โครงการที่เป็นส่วนกลางเป็นสวนสวยเป็นสระว่ายน้ำเนี่ยเราก็สร้างแล้วก็ทำอย่างดีโดยมาตรฐาน ตะวันตก เช่นระบบไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยลงใต้ดินหมด ผู้ก่อสร้างสาธารณูปโภคหรือบ้านให้เราก็เป็นคริสตินีนิวสัน แล้วก็ผู้ตกแต่งภายในหรือคนที่ช่วยจัดสวนให้เราเนี่ยก็เป็นชั้นหนึ่งของเมืองไทยท่านนั้น ซึ่งแต่ละท่านก็มีประสบการณ์แล้วก็ มีความชำนาญในการสร้างสิ่งที่สวยงามในในเมืองไทย รางวัล International Property Award ที่ได้จากอังกฤษเนี่ยนะฮะ เราได้ในสาขาของการพัฒนาที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ก็ภูมิใจมากเพราะว่า ก็ไม่ได้ได้ได้ง่ายนะฮะ แล้วก็มันเป็นระดับโลกจริงๆ
มันไม่ใช่รางวัลทางด้านการออกแบบเพียวๆ ซึ่งต่างกันคือว่าการรางวัลการออกแบบเพียวๆเนี่ยทางเชิง commercial อาจจะไม่ work museum ก็สามารถจะได้รับรางวัลพวกนี้ได้ แต่ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งทางด้าน commercial ทั้งทางด้านสถาปัตยกรรม การออกแบบ landscape สิ่งแวดล้อม อันนี้ เราตั้งใจทำออกมาตั้งแต่ต้นอย่างดี และคิดเป็นโปรเจกต์ที่คิดว่ามันจะต้องโดดเด่นมากอันหนึ่งในเมืองไทย
เหตุผลที่ผมคิดว่าที่คณะกรรมการของอังกฤษที่ให้เราเนี่ยเพราะว่าเรา มีความงามที่แตกต่าง เป็นรางวัลที่ทั้งทีมงานภูมิใจ เพราะว่าเราก็ช่วยกันทำงานทุกคนนะฮะ เพื่อ เอาใจใส่ใส่ใจในสิ่งที่เราทำให้มันเป็นของสวยของงามที่มีคุณค่าระยะยาวที่หัวหินเนี่ยครับ
เสน่ห์ของ Boathouse เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์เดียวกับหัวหิน คือคุณมาหัวหินเป็นเมืองชายทะเลที่มีเสน่ห์ แต่กลับเงียบสงบ สิ่งเหล่านี้เราได้นำมา ก่อให้เกิดบรรยากาศนี้ขึ้นใน Boathouse Hua Hin